กูไม่สามารถสอนร้อยคนพันคนให้บรรลุพร้อมกันให้เข้าใจพร้อมกันมันจะเป็นในฐานะที่เป็นไปได้ยังไงในเมื่อพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้ ดังนั้นการสอนธรรมะจึงเป็นการหว่านออกไปการประกาศออกไป ใครพอมีอินทรีย์บารมีพอจะเข้าใจอยู่บ้างมันจะเข้าใจ แต่ใครอินทรีย์บารมีฟังแล้วไม่เข้าใจให้ตายยังไงมันก็ไม่เข้าใจ แค่นั้นเลย สุดท้ายแล้วมึงไม่ต้องไปสนใจหน้าที่คืออะไรพูดให้อัดให้ทำ พูดตามหลักคำสอนใครรู้เรื่องเขาจะรับไปปฏิบัติเอง มึงสอนพันคนมึงได้ร้อยคนคุ้มแล้ว มันจะไม่คุ้มได้ยังไงเพราะไอ้ร้อยคนมันจะมีคุณภาพในการได้ยินได้ฟังเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเอาคำสอนที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเป็นไปบอกไปสอนบุคคลอื่นต่อไปมันจะไม่คุ้มได้ยังไงมึงสร้างผู้เป็นมูลรากหรือคนที่จะเป็นอาจารย์ต่อไปในอนาคตข้างหน้ามากมายมหาศาลแค่ไหน มึงจะบอกว่าการสอนธรรมนี้ในแต่ละครั้งไม่เกิดประโยชน์ได้ยังไง ยิ่งการที่กูคุยกับคนที่มีความรู้มากเท่าไหร่เขายิ่งเติมเต็มส่วนที่กูไม่รู้ได้มากขึ้นเท่านั้น กูจะได้บอกโอ้อันนี้ดีเลยที่อาจารย์คนนี้พูดที่ด็อกเตอร์คนนี้พูดที่พระรูปนี้พูดดีมากเลย ผมลืมประเด็นนี้ไปเลยประเด็นนี้ดีมากผมรับรองเลยไม่คัดค้านเลยอนุโมทนาเลยช่วยเติมเต็มธรรมะกันนี่สิเกิดประโยชน์ ในวันนั้นถ้ากูเห็นว่าเขาพูดไม่ครบถ้วนบริบูรณ์กูจะเป็นคนเสริม ถ้ากูเห็นว่าเขาพูดสมบูรณ์บริบูรณ์กูจะอนุโมทนา เช่นเดียวกันกับกูพูดไม่ครบถ้วนให้เขาเสริมให้กูอะไรที่เขาพูดที่กูพูดครบถ้วนให้เขาอนุโมทนากับกูนี่คือหลักคำสอน แล้วมึงรอดูว่าในแต่ละรายการรายการกูไปปัญญาอ่อนที่ไหนกูไปมีสติหลุดตรงไหนบ้างไม่มี กูล้วนแล้วแต่อาศัยสติสัมปชัญญะในการออกรายการทุกครั้งในการพูดในการบอกในการสอนเวลากูสอนธรรมะกูจะระมัดระวังคำพูดตัวเองมากกูจะใช้สติทุกครั้งในการด่า แม้มันบางทีจะมีผิดพลาดบ้างแต่กูจะให้มันพลาดน้อยที่สุด เพื่อจะออกบอกสอนธรรมะนี้แก่คนให้เข้าใจในการได้ยินได้ฟัง คนฟังกูมากมายแต่กูเก็บเกี่ยวไม่ได้หมดหรอก แต่กูจะบอกจะสอนมีความเพียรพยายามในการบอกในการสอนซ้ำๆจนกว่าทุกคนจะเข้าใจ จนกว่าทุกคนจะสามารถแก้ไขตามการกระทำของตัวเองได้กูแก้พวกมึงไม่ได้กูได้แค่บอกแค่สอนกูได้แค่ดุด่าว่ากล่าวส่วนพวกมึงต้องไปแก้ไขตัวเอง โดยอาศัยหลักธรรมพระพุทธเจ้าเป็นตัวไปแก้ไขสันดานคือการกระทำของตน มึงต้องทำเองโดยอาศัยธรรมพระพุทธเจ้าที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วนำธรรมนี้ไปพึ่ง ไปพึ่งพาอาศัยในการเดินในการใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป เรื่องง่ายๆแค่นี้เข้าใจกันไม่ได้ก็ด่ากูกันสาเสียเทเสีย ด่ากูกันกันเป็นล่ำเป็นสัน กูไปทำอะไรผิดกูไม่ได้ทำอะไรผิดสักครั้ง กูยังไม่ได้พูดอะไรผิดด้วยซ้ำ ผิดก็ตำหนิกันไปตามธรรมเดินมาหากูสิ อีพวกนักพิธรรมนักอภิธรรมบางกลุ่มบางพวกนะที่ชอบด่ากูอะ ทำไมมึงไม่ทักมาหากู กูถามแค่นี้เลย สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเรื่องอะไรผิดพระองค์เดินไปหาเขาถึงสำนักนั่นพระพุทธเจ้านะยังไม่มีอีโก้เลย แต่สันดานพวกมึงนะมันมีอีโก้ กูผิดอะไรทำไมมึงไม่โทรมาหากูที่บ้าน บริษัทห้างร้างในประเทศไทย เขาติดต่อมาหากูจนกูออกรายการสารพัดรายการกูไปวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่เคยมีไม่อะไรไม่ไม่เคยหยุดวันต่อวัน เดี๋ยววันนี้กูก็ไปสิงห์บุรี แต่มึงหาเบอร์โทรศัพท์กูไม่ได้เหรอหน้าโปรไฟล์ TikTok กูมี ไลน์ โอ เอ หน้าโปรไฟล์ TikTok กูก็มี มึงอย่าบอกนะว่าหาไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนใครพระพุทธเจ้าโปรดใครแม้แต่โปรดองคุลิมานพระพุทธเจ้ายังเดินไปหาองคุลิมานเลย แต่สันดานพวกมึง เดินไม่เป็นเหรอไม่มีขาเหรอรองเท้าไม่มีเหรอเดี๋ยวกูจะส่งรองเท้าไปให้ มึงจะมาตั้งตัวเองว่าตัวเองเป็นต้นไม้มึงจะมากล่าวหาว่ากูเป็นนก ว่ากูเนี่ยวัยวุฒิคุณวุฒิต่ำกว่ามึง องคุลิมานวัยวุฒิคุณวุฒิตรงกว่าต่ำกว่าพระพุทธเจ้าทั้งหมดแต่พระพุทธเจ้าเดินไปโปรดองคุลิมาน จนได้องคุลิมานมาเป็นพระอรหันต์ มึงดูพระพุทธเจ้า แต่มึงเป็นใครเป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดา แต่มึงกับยิงพยองจองขนว่าไม่ไปหรอกต้อยเขาเดินมาหาเองมึงดูเอาแล้วกันว่ามึงปฏิบัติตามรอยตามแนวตามแถวเดินตามรอยพระศาสดาตัวเองหรือเปล่า กูไม่นั่งรอให้ใครมาหากูที่บ้าน กูเดินออกไปสอนคน ทั่วประเทศทุกจังหวัดกูไปหมด กูเดินทางออกไปไม่ต้องรอใครมาหากู กูปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า กูเดินตามคำพระศาสดาทุกอัน กูเดินไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านมึงทำกันบ้างหรือเปล่า กูเดินไปหาผู้ป่วยติดเตียงกูเดินไปหาผู้ป่วยใกล้ตาย กูเดินไปหาคนป่วยระยะสุดท้ายก่อนจะตายไปสอนธรรมะเขาให้รอคอยการตาย โดยอาศัยหลักธรรมในการพิจารณาใคร่ครวญธรรมก่อนตาย มึงทำได้อย่างกูหรือเปล่า กูไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กูไปหาคนแก่กูไปสอนคนแก่ใกล้ตายแม่เขา บ้านกำลังจะโดนยึดยังมานะยัดใส่ซองให้กู สามพัน เพื่อจ่ายค่ารถ กูรับมา สามพัน บ้านกำลังจะโดนยึดกูไปสอนคนแก่ใกล้ตายสอดท่อ แต่ยังมีสติสัมปชัญญะ เขายัดเงินใส่ซองกู สามพัน บาทกูเปิดซองดูกูอเนกอนาถเลยบ้านกำลังจะโดนยึด แต่ใส่ซองกูสามบาทกูรับมา กูรับมาเลย เพราะเขาอยากให้แต่เมื่อรับมาแล้วนี่เป็นเงินกู เพราะเขาให้หลังจากนั้นกูติดต่อเขาไปส่งเลขที่บัญชีมากูจะทำบุญร่วมกับเขา กูควักเงิน สามพัน ใส่บัญชีแล้วกูโอนเงินคืนเขา สามพัน บาท ไม่เอาเงินสักบาท คนมันอยากให้กูไปขวางเขาให้ทานไม่ได้แต่กูรับไว้แล้วกูโอนคืนเขาทีหลังถือว่าเนี่ยกูรับแล้วเป็นเงินกูแล้วแล้ว สามพัน นี้กูให้ กูช่วยค่าบ้านแม้มันจะช่วยไม่ได้กูช่วยค่าแม่เขาก็ได้ ช่วยในการซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออาหารเหลวในการใส่ท่อก็ได้ใส่สายยางก็ได้ กูถือว่ากูช่วย มึงทำประโยชน์อะไรแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า เนี่ยเดินไปหา คนเดียวกูก็สอนอย่าคิดว่ากูจะสอนกับคนหมู่มากอย่างเดียว กูจะต้องสอนคนเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันกูถึงจะไปใช่ ก็เพราะว่ามันมันไม่เกิดประโยชน์ไงมึงจะให้กูไปนั่งเฝ้ามึงคนเดียวเหรอ กูก็ต้องเอาคนหมู่มากไว้ก่อนสอนทีเดียวจบเลย แต่เพราะเขาเป็นคนป่วยเขาใกล้ตายกูไปส่งเคราะห์ต่อเขา และกูจะได้อัดวิดีโอมาสอนคนอื่นต่อไปที่ใกล้ตายเหมือนกันจะได้เตรียมตัวรอคอยการตายบ้าง พวกมึงทำประโยชน์กันแบบนี้ได้บ้างหรือเปล่าพวกมึงทำกันแบบกูได้บ้างหรือเปล่า อย่าพูดว่าทำได้แต่ไม่ลงมือทำนั่นไม่เรียกว่าทำ